ไม่โดน
ว่าแล้วไปหา
มาแล้วมาแล้ว นี่โต ไปแล้วอีไปแล้ว ยันไปขังคุณอย่างนี้นะ ถือพูดถือ พูดถือ นี่ไงวะ ไปหาวะอี อืม โอ้ ไม่โดนไม่โดน
ไปนี้
อืม
พวกไปพวกเขาตรงนี้
เขาเขา น้องเขาใช่ไหม เห็นแล้ว คุณ โอ้บ่โดนบ่โดนบ่ถือบ่ถือถือเบ็ดบ่ถือบ่ถือเบ็ด อีกนาวะ
เจ็ด
นี่ไงไง
เจ็ด เจ็ด
ฮะ
เจ็ดเป็นว่า
นี่ไงไงครับ บ่ถือบ่ถือถือ
ถึงวิมันหมดลงอย่างนั้น
นี่วะนี่บ่ถือถือวะ เป็นไงล่ะ
โอ้ยมีตัวหนูไปหรือ
บัวมันถึงเสียอะไรอยู่ มัน
แหมบ่เป็นตอนที่ดีวะ ลืมข้าว
คิด นี่ โดน อ่า
อีนันๆโดนแล้ว
ไม้เดียวเลยรู้เรื่อง
อะไรเนี่ย ยังไม่ตีเลย
ครับผม
โดนแล้วครับ ศรพิษนะครับ ตีไปไม้เดียวเอง เกือบหลุดเหมือนกันครับติดนิดเดียว นะครับ ปลาช่อนนานะครับ กัดกบยางศรพิษนะครับผมสภาพหมายเป็นท้องนาน้ำท่วมนะครับ อ่ะโอเคเดี๋ยวลองดูอีก ศรพิษนะครับเหยื่อจากค่ายจ้ำไปนะเป็นหนึ่งครับผม สุดยอดครับ เดี๋ยวลองดูครับ อืมลูกปลาที่ผมลงไกลอยู่นะ ที่ถึงวะ แต่ลูกปลา เอ้าจอดที่
เอาจะมึงกลับมานะ
น้อยอยู่เนาะ โดนอีก
โดนโอ้ยโดนโดนโดน
โดนแน่
เอ้ยสวย
โอ้โห เล็กกว่าเดิมอีกโอ้โห ตายแล้ว โอ้ยตัวเล็กนิดเดียว
ปลาขยับปลาขยับ
<laughs> เล็กกว่าตัวเดิมอีกนะครับตะเกีย ดูดิ
ขยับขยับ
โอ้
โดนแน่
ไม่เอาดีกว่าครับ <laughs> นานี้กัดดีแล้วผมโดนไปคนละสองแต้มผมนั้นลงแล้วครับเนี่ย ยืนตีคู่ๆกันนะครับ อ่า ศรพิษนะครับผม เหยื่อจากค่ายจ้ำ สุดยอดจะลองตรงนี้ครับแนวน้ำตื้น มีตัวจริงๆครับแต่ว่ากัดไม่โดนนะ เดี๋ยวลองย้ำไปครับ โดนครับ โดนนะครับ โอ้หลุดซะเนาะ ติดนิดเดียว เดี๋ยวนะครับ ไม่หลุดหรอก กัดทีแรกผิดนะครับ แต่ผมก็ย้ำไปอีกนะครับโดนเลยครับ นี่ ไซส์ พอได้นะครับผมนี่ กัดกบยางศรพิษนะครับ ก็คือตรงนี้เป็นแนวน้ำตื้นครับสองฟากฝั่งนี้จะเป็นนาครับตรงนี้เป็นถนน ผมก็เลยลองตีดูนะครับ ส่วนมากปลาช่อนก็จะอยู่แนวน้ำตื้นแบบนี้นะครับ อ่ะโอเคฝากผลงานไว้ด้วยครับ นิวกบยางพิษนะครับเปลี่ยนจากค่ายจำ ใบหน้าเป็นหนึ่งครับ สุดยอดครับ